ก็เจอกันอีกครั้งนะครับ กับอาจารย์พุทธไพ่พรหมยานกับช่อง Scintilla Amulet นะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะครับกับชาวราศีมีน ชาวราศีมีนนั้นจะเกิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ก็ ไม่อยากให้สับสนนะครับในเรื่องของวันที่กับชาวราศีต่างๆเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับในเรื่องของตำราแต่ละคนนะฮะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากกลางเดือนถึงกลางเดือนนะครับ แต่ในตำรานี้เนี่ยเราจะนับตั้งแต่ต้นเดือนถึงสิ้นเดือน เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนก็จะอยู่ในช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ก็วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าชาวราศีมีนเป็นอย่างไร นะฮะ แล้วต้องทำตัวเป็น ทำตัวอย่างไร หรือจะต้องพบเจออะไรบ้าง จากที่เห็นนะฮะ ชาวราศีมีนเดือนหน้าเนี่ย ในเดือนกุมภาพันธ์ปี หกสี่ เนี่ย บอกเลยว่า ทำตัวเหมือนเด็กนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันนะฮะว่าทำตัวเหมือนเด็กแล้วดวงจะเป็นอย่างไรกับชาวราศีมีนนะครับ ก็โดยพื้นฐานดวงนะครับของชาวราศีมีนเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเดือนหน้าเนี่ย จะอายุเยอะอายุน้อยนะครับ ก็ค่อนข้างอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง จะใช้เงินจะกินอยู่ จะซื้อของทำอะไรก็จะใช้แต่อารมณ์นะฮะ อารมณ์ไม่แน่ไม่นอนนะครับ แล้วก็บางทีก็อาจจะทำตัวเหมือนเด็ก ที่ชอบเที่ยวชอบกินเอาแต่ใจตัวเอง เพราะฉะนั้นเตือนไว้นะครับชาวราศีมีน ในเดือนหน้าเนี่ยควรที่จะ ตั้งสติ แล้วใช้เหตุและผลให้มาก นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย อาจจะส่งผลนะครับ ให้เสียหายทั้งในเรื่องของการงานและการเงินได้ นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นดวงของชาวราศีมีนเนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะ ทำตัวเหมือนเด็กกินทิ้งกินขว้างนะครับ จะต้องประหยัดหน่อยที่พูดแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวกำลังสื่อถึงในเรื่องของการเงินกับชาวราศีมีนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตือนแล้วนะครับ ชาวราศีมีนเดือนหน้าอาจจะใช้อารมณ์ใช้ชีวิตแบบเด็กดื้อเอาแต่ใจตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการงานกับชาวราศีมีนนะครับ ต้องบอกเลยว่า เบื้องต้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นงานประจำ ขอให้ชาวราศีมีนเนี่ยตั้งมั่นและเชื่อมั่น ในเรื่องของ สิ่งที่ถูกต้อง การงานที่สุจริต และซื่อสัตย์นะครับ เพราะชาวราศีมีนมีโอกาสนะครับ ที่จะเพลียงพล้ำด้วยอารมณ์ชั่ววูบ อาจจะเงินขาดมือ อาจจะอะไรต่างๆด้วยเหตุผลหลายประการนะครับ อาจจะมีโอกาสที่จะไปข้องเกี่ยวกับการงานหรือทำให้การงานนั้นมีปัญหาไปในทิศทางของอ่าทุจริตได้ และไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานที่ทำ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ ใช้เหตุและผลและตั้งมั่น แต่ทีนี้ถ้าชาวราศีมีนเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยถ้าคุณสามารถประคับประคอง และตั้งมั่น ในความถูกต้อง การงานของคุณก็จะไปได้ แล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของอารมณ์การตัดสินใจชั่ววูบ เพราะฉะนั้นตั้งใจทำงานและตั้งมั่นในเรื่องของความถูกต้องไว้ในเรื่องของการงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือค้าขาย แล้วคุณจะไม่เจอปัญหาในเรื่องของการงาน ส่วนในเรื่องของการเงินกับชาวราศีมีนเนี่ย ต้องบอกนะครับว่าชาวราศีมีนเนี่ย ในเรื่องของการเงินเนี่ยบอกเลยว่าคุณมีโชคในเรื่องของการเงินที่ดี มีโชคนะฮะ มีโชคการเงินเลย อ่าแล้วโชคของการเงินกับชาวราศีมีนเนี่ยจะได้มาจากในเรื่องของการทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆ กับหุ้นส่วนกับ partner หรือคู่ครองครอบครัวต่างๆ ก็จะยิ่ง มีโชคการเงินจากตรงนั้นค่อนข้างมากนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ พื้นดวงเป็นอย่างไรที่พูดไปแล้ว และสื่อมาถึงในเรื่องของการเงิน แต่ข้อเสียที่ต้องระวังเลยกับชาวราศีมีนในเรื่องของการเงิน คุณมีโชคก็จริงนะครับ แต่ จะมีโอกาสที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ใช้เงินหมดไปกับในเรื่องของการปรนเปรอ ความสุขของตัวเอง อะไรต่างๆนานานะครับ ซึ่งจะทำให้การเงินของคุณเนี่ย มีปัญหาได้ เพราะฉะนั้นเตือนเลยนะครับ พื้นดวงของคุณเดือนหน้าเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้จ่ายการเงินแบบสุรุ่ยสุร่ายอยู่แล้ว พอมีโชคการเงินเข้ามา ผมกลัวนะครับว่าชาวราศีมีนจะใช้จนหมด เก็บนะครับ วางแผนการเงินให้ดี และระมัดระวังการใช้จ่ายเงินที่ฟุ่มเฟือย หรือในเรื่องของการซื้อหรือเติมความสุขให้ตัวเอง อันนี้เอาพอกันประมาณนะครับ แล้ววางแผนการเงินให้ดีนะครับ ชาวราศีมีนจะเป็นอย่างนี้ ส่วนในเรื่องของความรักคู่ครองนะครับ กับชาวราศีมีน ต้องบอกว่าชาวราศีมีนเนี่ย ความรักในเดือนหน้าเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะพบเจอ ในเรื่องของคนที่เข้ามาค่อนข้างหลากหลายมากหน้าหลายตานะครับ เพราะเดือนหน้าอาจจะเป็นเดือนที่คุณเดินทางไปนู่นทำนี่สเปะสปะค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวไปทำงาน ก็อาจจะมีเข้ามาค่อนข้างมากหน้าหลายตา มีโอกาสพบเจอคนเยอะนะครับในเดือนหน้า แต่อย่างที่บอกนะฮะ ดูจากพื้นดวงแล้ว แล้ว สิ่งที่ทำนายออกมาเนี่ย อยากจะบอกว่าในเดือนหน้าชาวราศีมีน ควรที่จะโฟกัสกับเรื่องการงานให้มาก แล้ววางแผนการงานให้ดีอย่างที่บอกนะครับ บวกกับโชคของการเงินที่คุณมี ผมเชื่อว่าคุณพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ เพราะฉะนั้นอยากให้โฟกัสกับการงานให้มากนะครับ ส่วนเรื่องความรักในเดือนหน้าอยากให้พักไว้ก่อน แต่เจอใครที่เข้ามาพบเจอคนเยอะแยะไปหมด อันนั้นก็คบหากันไว้พูดคุยกันได้ แต่อย่าเพิ่งจริงจังนะครับ เพราะชาวราศีมีนในเดือนหน้าในเรื่องของความรักยังไม่มีโอกาสที่จะตกล่องป่องชิ้น ยกเว้นนะครับ ยกเว้นนะฮะ ถ้าชาวราศีมีนคนไหนที่ อาจจะมีประวัติ ในเรื่องของความรักที่ผิดหวัง จริงจังมาแล้วอย่างน้อยสองครั้งในชีวิต และตอนนี้กำลังคบหาดูใจกันกับคนรัก เดือนหน้าก็มีโอกาส หรือต้องบอกเลยว่าคนรักคนนั้นเป็นคนรักที่ดีและจริงจังและมีจิตใจที่ดี แต่ถ้ายังนะครับ อย่าพึ่งให้โฟกัสกับงานก่อน มีโอกาสพบเจอคนเยอะ แต่ยังไม่ใช่นะฮะ เพราะฉะนั้นโฟกัสกับกับงานให้ดีนะครับ อันนี้แนะนำชาวราศีมีนแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกนะครับ การเงินปังแต่ระมัดระวังการใช้จ่าย การงานถือว่าไปได้ แต่ขึ้นอยู่กับ พฤติกรรม ความคิด การตั้งมั่น กับความถูกต้อง ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ นะครับ เพราะไพ่การงานผมถือว่าคุณไปได้นะครับ แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของทุจริต ที่อาจจะมีเข้ามาหรือไปข้องเกี่ยวอะไรก็ตาม นะฮะ และในเรื่องของการปฏิบัติตัวของคุณ พยายามใช้เหตุและผลให้มากนะครับ จะได้ ไม่สิ้นเปลืองและไม่หมดไปหรือเสียเวลากับชีวิตในเดือนหน้า นะครับ ก็หวังว่าชาวราศีมีนนะครับ คงได้คำแนะนำดีๆ แล้วก็วางแผนต่างๆให้ดีนะครับ เพื่อแก้ไขจุดบอด และทำจุดเด่นให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น ยังไงก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกคนมีความสุขมากๆ และผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปด้วยกันนะครับ ผ่านพ้นปัญหาโควิด อะไรต่างๆไปด้วยกันให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ และฝากกด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง Scintilla Amulet ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ